สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหลิวก็กำลังจะไปเชียงใหม่ สาม วัน สอง คืน ซึ่งทริปนี้นะคะเราก็จะไปกับ พี่เอนะคะ พี่ชายของเรานั่นเอง กับพี่เฟรมนะคะ พี่สาวของเรานั่นเองค่ะ ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ เดี๋ยวทริปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเชียงดาว แล้วก็แม่กำปองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปแวะเที่ยวคาเฟ่ถ่ายรูปมาฝากนะคะทุกคน
จำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเนื้อเพลงนี่หว่า
โห ที่พักอย่างเยอะอะ เดี๋ยวมันจำชื่อไม่ได้หรอก น่าจะแม่แม่มั้ง พี่เอ๋บีบแต่ทุกโค้งด้วยเขาเขียนไว้ ถึงแล้วค่ะที่พักของเราวันนี้ค่ะ
วันนี้เราพักกันที่เคียงขุนเขา
ว้าว
ไปกันเลย
บรรยากาศดีมาก ตอนแรกหลิวคิดว่ามันจะไม่เย็นนะ แต่มันเย็น
สรุปเรามาถึงแล้วประมาณสิบองศา
เอ้ย <laughs> สิบเลยเหรอ อากาศดีมาก เงียบมาก มีแค่เราที่เสียงดัง
ใช่
เคียงขุนเขาแม่แมะ บ้านพักกลางธรรมชาติ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศดี การบริการดี มีชาบูร้อนๆ เสิร์ฟคู่กับอากาศเย็นๆ รับรองว่าใครที่ได้มาพักที่นี่ ต้องฟินไปตามๆกัน
แต่มันเป็นฟองนะตอนที่เตะตอมาแต่ตอนกินแตก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปจุดเช็คอินของเชียงดาวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน เชียงดาวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนที่เขาชอบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงธรรมชาติเนี่ย เขาจะมาเที่ยวกันนะคะ ซึ่งมันมีบรรยากาศที่ดีมาก แล้วก็จุดเช็คอินเยอะมากทุกคน แต่ว่าหลักๆแล้ววันนี้เราคงจะได้ไปแค่ ไม่กี่ที่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ไปไหนบ้าง เพราะว่าเวลาเราอาจจะไม่พอนะคะระหว่างที่เราจะเดินไปจุดเช็คอินเนี่ยทุกคน ใกล้ๆที่พักเรามี คาเฟ่น่ารักมาก ทักทายกันหน่อยเร็ว ทักทายกันหน่อยเร็ว เนื่องจากว่าในทริปเนี้ยเราอ่ะมีเอ่อแผนที่จะไปแม่กำปองใช่ไหม เราก็เลยไปถนนต้นยางไม่ทันเพราะว่ามันเป็นคนละเส้นทาง เราก็เลยได้มาแวะที่นี่แทน ที่ สวนอะไรนะพี่เอ๋ สวนสวนสน แม่แตงเป็นทางผ่าน ซึ่งเป็นจุดเช็คอินเหมือนกัน เวลาทุกคนมาเชียงใหม่อ่ะ ใครๆก็เช็คอินที่นี่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน ถึงที่พักที่แม่กำปองแล้วค่ะ นี่เลย ที่สตอรี
ที่ไหนอ่ะ ที่สตอรี่
ใช่ครั้งที่
ปลาคาร์ฟเยอะมาก
ครั้งที่แล้วอ่ะ คือเรามาคาเฟ่แล้วเราก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันดีจัง
ดีมาก
รอบนี้เราก็เลยมาพักเลยค่ะ
จัดซะเลย
จัดซะหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องเขาเป็นยังไง เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
เออ
เราไม่เห็นห้องเราเห็นแต่คาเฟ่
โอเค
เดี๋ยวเราให้พี่เฟรมเช็คอินแป๊บนึงนะทุกคน ดูบรรยากาศ นี่ เดี๋ยวพี่เขาจะเอารถกอล์ฟมารับเราไปที่พักนะคะทุกคน เพราะว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนของคาเฟ่
อุ้ย ขึ้นใหม่ก็ดีนะ
เฮ้ย
ไหวค่ะ
ว้าว
แต่ตรงนี้
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว
ไม่ทำไมกระเป๋าอยู่เบาขึ้น ลืมอะไรมาเนี่ย
เต้นเต้น
ว้า
ว้าว
เดี๋ยวนะนี่เจ้าพี่เฟรมจริง
นี่ซากุชิ นี่ถ้าเล่นน้ำเสร็จแล้วก็เปิดประตูขึ้นมา เปิดประตูเลย นี่เข้าไปก็เป็นห้องน้ำอาบน้ำแล้วก็ค่อยเข้าห้องนอน เขาวางแผนมาอย่างดีเป็นไงล่ะ นี่ ที่นอนอีกที่หนึ่งพี่เอ๋
อันนี้มันเปิดได้ไหมนะ
มันเป็นเต็นท์
ใช่
พี่เปิดซิข้างในมันเป็นยังไงอะ
ที่ดูดูที่ดูดู
เฮ้ย
เกิน
ทุกคนในเต็นท์มันเป็นเตียงแบบนี้เลย ตอนนี้พี่เอกกับพี่เฟรมกังวลว่าหลิวจะนอนเต็นท์ได้ไหมแต่เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะประตู
เดี๋ยวต้องนอนข้างบน
ประตูมันล็อกได้มันมีกุญแจด้วยเนี่ย
ตอนพี่เฟรมจะนอนเต็นท์ ตอนนี้แย่งกันนอนเต็นท์
เริ่มเริ่มเริ่มแยกกันนอนเต็นท์ละ คือเต็นท์ดีจริง
ถ้าหลานมาไม่ต้องถามเลยนะว่าหลานนอน
คือเปิดออกมาดูวิว ดีเกินดูแสงดิ หลิวกดไลค์ที่นี่นะคะ ครั้งที่แล้วที่มาคาเฟ่ว่าดีแล้ว ที่พักก็ดีเหมือนกันเลยทุกคนเผลอๆดีมาก เอาไปเลยสิบเต็มสิบสิบเต็มสิบทีสตอรี่ คือมันไม่มี ad นะ แต่ว่า ถ้าใครได้ดูคลิปเนี้ยทีสตอรี่แม่กำปอง
บอกด้วยว่ามาจากคลิปหลิวว่าจะได้ส่วนลด
เฮ้ยใช่ ใครจะทำอะไรก็ทำเพราะว่าพี่เอ๋ กินถั่วรอละ
เป็นถั่วรอ
ไม่มีคุณตามาเดินชมวิวด้วย เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินอร่อยๆนะคะ เย็นนี้ที่หมู่บ้านแม่กำปอง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้าง ไป จอดรถแล้วหมู่บ้านแม่กำปอง
กินอะไรหอม
อะไรหอมๆนะเจ๊หลิวพี่เอ๋บอก
เออ มีแต่กลิ่นอะไรหอมๆ แค่ลง
น่าจะหิวน่าจะหิวตอนนี้
แค่ลงจากรถก็แบบ
อร่อยไหมล่ะ
อิ่มแล้ว
<sighs> สดชื่นอะสดชื่นบรรยากาศ
หลักเนี่ย
สดชื่นกลิ่น
อืม
<sighs> กลิ่นอะไรหอมๆอ่ะ เดี๋ยวเดินตามกลิ่น
ตามกลิ่นเดินตาม
เดี๋ยวเดินตามกลิ่น
อันนี้เรียกว่าข้าวบุกงา
คืออะไรนะ
ข้าวบุกงา
ต้องลองชิม
อืม
เก๋ลองชิมเลย
อะไรไอ้ที่ลอยๆอ่ะ
อันนี้คือนมข้นกับน้ำตาลอ้อย
โอ้โห
หวาน
ใช่
มันคืออะไรอะคะ มันทำมาจากอะไร
ข้าวเหนียวดำตำกับงา
อ๋อ ข้าวเหนียวดำตำบะงาขี้ม่อน
เป็นยังไงรสชาติ ถ้าบ้านเราก็ข้าวกำเลย
เอาข้าวอะไรนะคะ
ข้าวกำนี้อ่ะ
ข้าวกำอ๋อ
ข้าวอะไร
อืม ข้าวบุกงา ยายเขาบอกว่ามันคือข้าวก่ำ ข้าวก่ำตำกับงาขี้ม่อน มันก็เลยมีกลิ่นหอมๆ ที่จริงงาขี้ม่อนมันมีประโยชน์ด้วยนะ
ก็แต่เขาย่างกำลังดีนะ
อืม ใส่นมข้นแล้วก็อะไรนะ น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลทราย
น้ำตาลอะไรนะเธอ
บาชูก้า
ถ้าเราเราคงเรียกว่าน้ำตาลทรายแดง
<laughs> แต่อร่อยหอมค่ะ อืม นี่ร้านนี้ ห้ามพลาดนะคะ ใครมาแม่กำปอง สตรอเบอรี่อร่อยมาก
อะไรนะ
อยากกินอยากกิน
เอาเลย ครั้งที่แล้วมากินมันหวานมากอ่ะ
พี่เฟรม
อือหือ อือหือ
อืม
พลาดได้ไง มาเชียงใหม่พลาดได้ไง
อร่อยมากค่ะ
ขอชิ้น
เย็นด้วย
<laughs> สดชื่นอ่ะ
จริงสดชื่นมาก
เดี๋ยวกินมั่งเดี๋ยวกินมั่ง
เป็นไงคะ อร่อยจริง
นี่จุดเช็คอินที่ใครมาถึงแม่กำปอง ก็ต้องมาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปตรงนี้ มุมนี้ นี่มุมนี้ แล้วก็จะมีมุมนี้อีกมุมหนึ่งที่แบบเขาฮิตๆกัน ร้านนี้น่ารักจัง บ้านน้อยกลอยใจแม่กำปอง ดูชุดสีน่ารักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟรมสั่งแหนมหมูย่าง
จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งสวยมาก
ไม่ไหวเพราะไม่ไหวอะไรคะ
เออฆ่ามันเถอะ
ไปหาข้าวกินหาข้าวกิน
<laughs> ใช่
พี่เอ๋เลือกแล้วร้านอาหารนะแม่กำปอง ฝากท้องมื้อเย็นที่นี่นะคะทุกคน
เออ
จัดไป บรรยากาศภายในร้านดีมาก ถ้าเป็นโซนเนี้ย ก็จะมองลงไปเห็นลำธาร แต่ถ้าเกิดเราไปโซนข้างหน้า มันก็จะเป็นถนนแม่กำปอง แล้วเราก็กินหมูกระทะแบบ อากาศเย็นๆอ่ะ ฟินๆ
สั่งไปแล้วเหรอ
ยัง กำลังดูอยู่ว่ามีอะไรบ้าง
ระหว่างรออาหารมา หลิวกับพี่เฟรมขอตัวไปเดินช้อปปิ้งกันก่อนนะคะ
ช้อปปิ้งกล้วยปิ้งค่ะ
ช้อปปิ้งค่ะ
เราเตรียมเราได้เตรียมตังค์มาแล้ว อ๋อมันเป็น
ชุดนี้น่ารัก ชุดนี้น่ารัก
มันเป็นตัวติดกันเลย เราจะใส่ไปไหนอะทุกคน
น่ารักไปหมด ซื้อแล้ว ไป กล้วยปิ้ง พี่เฟรมจะไปตามหากล้วยปิ้ง เป็นเมนูที่พี่เฟรมชอบมาก
ต้องเจอต้องเจอ เป็นเมนูที่เรา I love
แต่ว่าครั้งที่แล้วหลิวมากินเหมือนกันกล้วยปิ้งอ่ะ อร่อย มันแบบ
ร้านร้านเดียวกัน
มันไม่ได้เละอ่ะ มันหนึบหนึบดีอ่ะ ชอบ
นี่หนึ่งก็ตรงนี้
อุ้ยร้านนี้ก็น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องกลับมาดู
โอเคเราก็มาดู
เพราะเราแวะเราแวะแวะทุกร้าน
ตอนนี้เราเหลือกันสองคนแล้ว ให้พี่เอรออาหารอยู่
เสียไปที่
อืม พี่เอไม่ไหว
นี่ไงเจ๊
นี่ไงเขาปิ้งแล้ว ไม้ละห้าบาทอะทุกคน อร่อยด้วยนะ แตนแตนกล้วยปิ้งมาแล้วจ้า
กล้วยปิ้งที่เราตามหานะคะทุกคน
ไม้ละห้าบาท
อร่อยมาก
ร้อนๆเลย ยายบอก
ร้าน
อาหารมาแล้วจริงด้วย หอมเนยมาก โอ้โหกลิ่นหอมมากอ่ะ
อืมหอมเนย
หอมไหมหอมเลย
พี่เอ๋เอาเนยทาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ ดีปะ
อืม
กินแล้วนะคะ
นี่ ไดฟุกุที่เราซื้อมา
อันนี้ชาเขียว
นี่ถั่วแดง
แบงค์บอกว่า
ต้องกิน ถ้ามาแล้วไม่กินคือพลาด
มาไม่ถึง
อร่อยจัง
สามลูกร้อย
ใช่
กินแล้วนะ
แล้วดูสตรอเบอรี่ดิ
เป็นลูก
เออ สามลูกร้อยเป็นสตรอเบอรี่
อืม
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 โอ้ยอร่อย
คือมันไม่ได้เหนียวมากเนาะ
อืม
อร่อย
มันเหนียวแบบว่ากัดเป็นคำกัดเป็นคำกินง่ายด้วย
มันนุ่มๆมันนุ่มอ่ะ
อืม
ใช่มันไม่ได้ย้อยนะเนี่ยมันไม่ได้นุ่มแบบย้อยอ่ะ
เออ แต่กินมาหลายที่แล้วไม่เหมือนที่นี่
ไม่อร่อยจริง
อ่ะหรือไม่กินสตรอเบอรี่เหรอ
เดี๋ยวกินจ้า
<laughs>
พี่เอกำลังหาของย่างกิน พี่เอกแอบมาซื้อของย่างตรงนี้นมสดนะคะ
เธอกินเย็นหรือร้อน
ร้อนค่ะ
โอ้
เป็นไงล่ะ แม่ค้าตัวจิ๋ว อ๋อปูอ่องเป็น signature ของแม่กำปองนะคะ ทุกคน คือเราจะซื้อไข่ป่ามทุกคนแต่ว่า ร้านเขาขายหมดแล้ว ตามหา ตอนนี้ก็เลย ว้าวุ่นเลย
ว้าวอะไรที่ห่อใบตอง
ไหน
แหนมนี่ขายเท่าไหร่ครับ ขายยี่สิบบาทค่ะ
เขาเรียกอ่องปูอ่ะ
อ่องปู
ใช่
โอเค
อืมอันนี้
ที่น้อง
มันมัน
ใบตอง
ที่ที่น้อง
มันคือไข่ผสมกับตัว
มันปูปะ
มันปูใช่ใช่ใช่เห็นแม่ค้าบอกนะ
ใช่ค่ะ
เออ ที่น้องบอกว่า
อืม
อร่อย
อะไรนะ signature signature
อ่า signature ของแม่กำปองนะคะ
อืมถึงขนาดต้องเดินกลับไปซื้อ
อู้อันนี้มีควัน ควัน
ส่วนของพี่เฟรมได้มาแล้ว
พี่เองก่อนแล้ว
ว้าว
ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มนะคะโหยังร้อนๆอยู่เลย
ไข่ปาล์มคือไข่ย่าง
ร้อนมาก
ชิมพี่เฟรมชิมพี่เฟรมชิม
ดูควันนะคะทุกคน
ไม่สีเหมือนกันเลย
พี่เฟรมบอกชิมไม่ได้นะคะตอนนี้
ของเธอฟูกว่า ของฉันมันจะ
โอ้ยร้อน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 
พี่เอชิมมั้ง
อร่อยนะทุกคน
อะไรพี่เอ๋พี่เอ๋ชิมอ่องปู
โอ้ย น้ำลายแตกแล้ว
อร่อยค่ะ เหมือน เหมือนคล้ายๆ feel คล้ายๆไข่ตุ๋น
อือหือ
อือหือ
มีรสชาติเค็มมันไปแต่เราไปกลับที่พักกัน แล้วเราก็จะไปลุยของเต็มไม้เต็มมือ
ใช่เราจะไปกินละ พี่เฟรมยังอร่อยกับไข่ป่ามนะคะ พี่เฟรมบอกว่าไข่ป่ามอร่อย
มันเองเล็ก
ส่วนเดี๋ยวไปกินอันนี้อ่องปู
ๆมาแบบว่า ไง
อืมมันหอมเว้ย
ไม่ใช่มันหอมๆแบบอะไรเนี่ย
อืม
หอมมาก
มันหอมอะไรอ่ะ
เธอนี่เหมือนกันปะ
ข้าวนึ่งนะ
อืมข้าวหนึ่ง ไม่เอาเดี๋ยวไม่กินไส้อั่ว
เออ
อ่ะชิมก็ได้ชิมก็ได้อ่ะ อยู่เชียงใหม่มาสี่ปี
ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินเลย
ทุกคนต้องกินไข่ปากกับไข่ปากด้วยนะคะ
อืม
อืม
เพราะเรากินได้หมด
อร่อยนะ
อร่อยมันหอม
ไส้อั่วไส้อั่วอร่อย
เฮ้ย เออว่ะ มันเหมือนไส้กรอกที่มีแบบเครื่องเทศอ่ะ อืม พี่สาวมาส่งเข้านอนแล้วค่ะ มีการล็อกประตูเพื่อความปลอดภัยของน้องสาว ส่วนน้องสาวจะนอนในเต็นท์นี้ ปล่อยยิงฉุบชนะ บ๊ายบายค่ะ นอนแล้วค่ะ
หลับจริงต้องยกมือ
หลับจริงต้องยิ้ม หลับจริงต้องยิ้ม
หลับจริงต้องยิ้ม โอเคหลับจริงแล้ว
คิดถึงหลานแล้วอ่ะ
เงา หลับจริงแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อากาศหนาวมาก ขณะนี้มาเดือน เดือนกุมภา คือมันเป็นปลายหนาวแล้วอะทุกคน แต่ว่าแบบอากาศยังหนาวอยู่เลย อย่าดูถูกอากาศแม่กำปองนะคะ อย่าดูถูกอากาศแม่กำปอง เอาเสื้อกันหนาวกันมาด้วย ไม่ว่าจะยังไงพกมาสักตัวก็ยังดี หนาวจริง มันมีลมตลอดทั้งคืนอะ แล้วด้วยความที่หมู่บ้านอะ เขามีลำธารไหลผ่านตลอด ทำให้อากาศเขาแบบ หนาวเย็นอะ โอเค ตื่น ตื่นมาหกโมง ก็ไกลขันหกโมงอะเนาะ ก็ไม่แปลก เดี๋ยวไปดูที่พักกัน เดี๋ยวเราอาบน้ำรอพี่เอพี่เฟรมกัน ตอนพี่เอพี่เฟรมตื่นมาจะได้ไปกินข้าวเช้ากัน เราเลือกไว้แล้วเมื่อวาน เขามีให้เลือกต้องสามเซต A B C เราเลือกกัน A หมดเลย แล้วก็มี C เซตหนึ่งมั้งที่พี่เอเลือก น่าจะใช่ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากัน เรามากันสามคนแต่ว่าเราได้สี่เซตเพราะว่าที่พักที่พี่เฟรมจองไปเนี่ย มันมันนอนได้สี่มันนอนได้สี่คน
ใช่ค่ะเป็นที่พักสำหรับสี่ท่าน
ใช่ เราก็เลยได้อาหารมาสี่เซต ให้พี่เอเบิ้ลสองไป
อ้าวใคร
อ๋อ
พี่เอกเขาแบบว่านำเสนอที่นี่มากว่าเขามามันดี
พี่เฟรมกินสลัด
ร้อนเรียก
อะไรอ่ะ
แอปเปิลเขียว
อ๋อ
ใช่ไหม
แอปเปิ้ลเขียว ออกจากที่พักกัน
เราจะไปไหนกันต่อคะ
เราจะไปบ้านข้างวัดค่ะวันนี้ แล้วก็อยากจะไปคาเฟ่แถวแถวบ้านข้างวัด
ไปกันเลย
แต่หลิวจำชื่อไม่ได้ ว่าทริปทริปนี้มันเป็นประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวสี่โมงเราต้องไปสนามบินแล้วเพื่อจะกลับบ้าน ถึงแล้วบ้านข้างวัดรอพี่เอ๋ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
พี่เอก
พี่เอ๋ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ เดินมากันละกัน มาดูกันว่าพี่เอ๋กับพี่เฟรมจะซื้ออะไร
อ๋อว่าที่นี่พี่เอ๋อยากมามาก
เออเขาพูดไว้ตั้งหลายรอบแล้วนะ อันนี้เป็นเหมือนแผ่นแผ่นเสริมขึ้นมา
ต้องมาเขาบอก
เออ
กินมากอันนี้เป็นรสชาติเขาบอกว่าเป็นรสชาติที่ออกใหม่วันวาเลนไทน์
เฮ้ยเรามาช่วงนี้พอดี
อ่าเราก็เลยได้กิน
มันเหมือนช็อกโกแลตธรรมดา
อันนี้คุก เฮ้ย
เฮ้ย เขาบอกว่า
เอ๊ะ
มันมีเฮเซลนัทอะไรนะ
อันนี้ cookie and cream
คุกกี้แอนครีมของหลิว
อันนี้นะ
จำไม่ได้ยาวมาก
มันมีถั่วด้วย
มี hazelnut เอ๊ะ
ใช่
hazelnut แล้วก็อัลมอนด์อะไรวะ
อะไรสักอย่างเราจำไม่ได้
ประมาณนี้แหละ
ถ้าทอยไปกินตัวเราของฝั่งตรงข้ามได้แปลว่าชนะค่ะ
ครับ อ๋อห้ามหมดถอน
อืม
จะเดินหน้าเดินหลังเดินซ้ายเดินขวาได้หมดเลยค่ะ
แพ้
ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม
เนี่ยเหรอ
ใช่
ทำใช่เหรอ
เขาให้เราทำเองเลย
นี่เลย
อืม
ว่า ดีไซน์เขาก็คือเป็นเฉพาะกล้อง เป็นเหมือนกับไอ้คู่เนาะ
แล้วเขาใช้แบบ เอ่อ การไว้ใจกันนะ
นี่นี่นี่พี่ทำให้ดู
ใช้หลักการไว้ใจนะ ไม่มี ไม่มีแม่ค้าพ่อค้านะ
นี่เปล่า เราก็เลือกก่อนว่าเราจะเอาลายไหนใช่ไหม
ใช
แล้วเราก็สามารถทำได้เองเลยเพราะว่าเขาจะมีน้ำตัวนี้ให้
่
ทำเลยดีกว่ามีกันเมกันเมกันเม
พี่เอ๋ได้ลายอะไรมาเนี่ย
ได้ลายชาไข่มุก
มีมุมถ่ายรูปแบบนี้ น่ารักน่ารักด้วยทุกคน
จ่ายตังก่อน
นี่ยี่สิบบาท เอ้ย เท่าไหร่นะ สิบบาทเอง สรุปว่าบ้านข้างวัดเนี่ยที่เราเดินเดินมา มันก็จะมีเป็นพวกแบบ งานศิลปะ งานคราฟต์ถูกปะ
ใช่
ใช่ แบบ
ส่วนมากเป็น handmade หมด
ใช่เออ handmade แล้วก็คนต่างชาติเยอะมาก แล้วก็ราคาค่อนข้างต่างชาตินิดนึง หลายๆอย่าง
แต่แต่ความสนุกมันอยู่ที่ว่าเขาให้คนที่มาเที่ยวอ่ะได้ได้ทำสินค้าเองด้วย
อืม เออเออใช่ใช่มันมีหลายหลายร้านที่แบบเขาให้เราทำเอง
ใช่มุ
แล้วหลายๆมุมก็แบบสวยอะเอาไว้ถ่ายรูปได้
อืม
อืม คือมันมีแต่มุมน่ารักอะทุกคน
นี่ขนาดเราเดินผ่านกำแพงยังแบบว่า
นี่อะดู
ยังเป็นศิลปะ
เออ ดูดิ
อ่าอ่า
คือมันถ่ายรูปได้ทุกมุม
ตลอดลูกค้า
ดูรองเท้าก็น่ารัก
อืม เพลิน ถ้าแบบว่า
มาเดินที่เนี่ยเพลิน
เพลิน
อืม อาจจะมีอะไร
สองชั่วโมงไม่อาจจะพอ
มีอาจจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปได้ หันกลับมา อ่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะทุกคน เราต้องลาทริปเชียงใหม่ สามวันสองคืนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย